สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อพี่น้องทุกทุกคน พบกันอีกคือเก่ากับพ่อใหญ่แดงแม่ใหญ่เขียว กับรายการอาหารพื้นบ้าน มื้อนี้แม่ใหญ่เขียวจะมาเฮ็ดหยังให้กิน
สิมาหมกสมองหมูได้อจ้าเด้อ
หมกสมองหมูให้พ่อพี่น้องเบิ่งใส่หยังแน่ล่ะ
เครื่องปรุงมีหยังมื้อนี้
สมองหมูมี
ข่าตะไคร้กับตำใส่นี่เด้อจ้า
มีสมองหมูอย่างเดียวบ่
เออมีสมองหมูแล้วก็ใส่เนื้อน้ำใส่เนื้อน้ำจักหน่อยเออมันจังสิแข็ง
อย่างเดียวบ่ อ๋อใส่เนื้อ สับ สับเนื้อใส่น้ำว่าซั่น
เออสับเนื้อใส่น้ำ
ว่าซั่นกะ สับหนังมันหั่นหนังมัน
เออคันบ่ซั่นมันสิบ่แข็งเนาะ
เอามันมันใส่จังหน่อยเวลาย่างมันยังหอมยังแซ่บเออเอา
อ่าบัดนี้เครื่องปรุงได้อจ้าเด้อ เครื่องปรุงก็ใส่พริกลงไปข่าตะไคร้เราตำแล้ว
ข่าตะไคร้ตำตำจะหั่นแล้ว
จ้าเดี๋ยวก่อนคนให้มันเข้ากันก่อนเนาะ
อ่า อันนี้หยังนี่เกลือบ่
ใส่เกลือจักหน่อย
ใส่ไป เครื่องปรุง
เออคนให้เข้ากันก่อนบัดนี้ก็เอา
พริก ตำใส่หอมใส่กระเทียมใส่ข่าตะไคร้เรียบร้อยแล้ว
ใส่แล้วเรียบร้อยอ่าเครื่องปรุง
ต่อไป อ่า
ก็ดีเนาะจักหน่อยเนาะ จ้า
รสดี
แป้งนัวเนาะจ้าเนาะจ้าคันบ่ใส่ก็บ่แซ่บคือว่าแหละเนาะ
แป้งนัว อ่า ต่อไป
อืมเอาใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยเด้อจ้าเด้อ พอยายเขียวกับตาแดงนี่มักปลาแดกนะ
อ่า
เอออาหารหยังก็ใส่ปลาแดกมันก็มี
เอาละ เอาหอม
มีผักอีตูใหญ่เนาะ
เออทุกอย่างนั่นแหละหอมใส่ลงไป
เออ อีตูใหญ่หัวหอมอีหยังก็เอ้ยต้นหอมใบบักกูดใส่ลงไปจ้า
อ่าเออ คนให้เข้ากัน
อ่าให้เข้ากันก็เด้อ ทุกคนเดี๋ยว ร้อยปะนี้
อ้าว
มันมกเด้อจ้ะ มกเด้อบัดนี้เด้อจ้า
ยก นี่ก็เกี่ยวยัง อ่าหลังจากมก ห่อแล้ว
ก็มกสั่นแล้ว
ก็มาย่างไฟ ไฟตานนะครับเด้อมันยังสีสีงาม ย่างไฟอ่อนๆไปเรื่อย เอาสุกแล้วไม่ใช่เขียวเอ้ย
อ้าวบัดนี้เนาะ
เอาสุกแล้วครับ
อ่า
อ้าว
เด้อบัดนี้เด้อ
สุกแล้วออกมาหิวแล้ว หมกสมองหมู
หน้าตาเป็นจังซี่เด้อจ้าเด้อเบิ่งแหน่
โอ้โห
อุ้ยล่ะ
งามครับวะ
เบิ่ง เอาซีมแม่พ่อใหญ่แดงซีมทำแม่ อืดล่ะ อืดล่ะ คักเนาะ
อือหือ อืมนุ่ม
อืม คือแซ่บอะ
ครับ
น่ะ
หอม กินมือครับเด้อสมองหมู สับเนื้อใส่หรือว่า
สับเนื้อใส่จะน้ำจังแขน
หรือว่าหั่นหนังใส่ก็ได้ น้ำมันมันจะหอม
อืม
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 อย่างไฟอ่อนไปไปเรื่อยๆมันโดน จะมันหอมจะมันแหมจังซี่ล่ะเออมันเป็นจังซี่
อย่างไฟอ่อนๆเด้อ
เออ
โอ้แซ่บเลย แต่คันหมกแต่สมองซื้อเละเด้อจ้า สับเนื้อใส่น้ำได
อืม
สับเนื้อสับหนังก็ได้ แต่ว่าคันหมกแต่สมองนี่ก็เละ
แซ่บอยู่
แซ่บแล้วเนาะ อืม มันก็เฮ็ดไฟอ่อนๆจะเฮ็ดไฟแห้งไฟแห้งนี่ ไหม้ก้อนสุกเนาะ ไฟอ่อนๆ เปิดน้ำเขาปี
ครับ หากินยากครับ ไม่ค่อยมีหรอก หอมน้ำมัน หอมมันที่ทำใจอ่ะ อยากกินก็ลองให้กินมือนะครับเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อ
หมกสมองหมู ใส่หนังใส่เนื้อมัน เออแซ่บ เออ ฝากกดติดตามให้แน่ ช่องพ่อใหญ่แดงไม่ใช่เขียวหรือว่าช่อง
อีสานบ้านพวกเรา
อีสานมาพวกลาว
จ้า
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ คลิปหน้าบอกกันไหมนะครับเด้อสิสรรหามาให้พี่น้องเบิ้ง
จ้า
คือเก่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แซ่บอยู่ <laughs> อืม
อืม